กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ในไฟ เอ็มกู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปฟังเพลงใหม่ล่าสุดนะผมของแก๊ง Athena เนาะก็ชื่อเพลงว่า My City Athena Holding นะผมร้องโดย NICECNX กับ Book นะครับผมใช่ไหมก็น่าจะเป็นเจ้าของช่องนี้เลยนะผมร้องกับ NICECNX เดี๋ยวไปฟังตรงนี้พร้อมกันดีกว่ากันหรือเปล่าโอเคปะเริ่มเลยสำหรับเพลงใหม่ของ Athena นะ ว้าว
เอ่อ จุดเด่นของแก๊งคุณคืออะไรครับ
แก๊งผมรวยครับ
Cause we are A T N อยู่ใน War City and เอ ทียังอยู่ตรงนี้
เป็นหนึ่งแก๊งใน Wall City นะ
you wanna ride with me and I say oh oh
ต้องบอกเลยว่า สูตรเขียวที่ โคตรจะรวยแก๊ง นี้ครับผม
oh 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 and I say oh oh
อื ม
oh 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 และเทพองค์นี้ยังอยู่ใน city มีแต่แก๊ง for life ทุกครั้งทุกครั้งจงอธิษฐานมันไม่มีวัน more life Athena A T N Athena A T N Athena A T N What city my city ขับรถสเกิร์ตสเกิร์ตกันอยู่ในเมืองใหญ่
โฟกัสหรือเปล่า
ผมมาเงินเยอะเกินจะเกือบสร้างเมืองใหม่ใช้เงินทำงานและให้งานคัดคนฝึกความอดทนธุรกิจจะเป็นใหญ่โอเคนี่แหละบุกนะครับผมมากับบอยนะจ๊ะแต่ผมไม่กินคิดแคทเพราะไม่คิดจะพัก ถ้ารู้จักแก๊งผมแล้วพวกคุณจะรักแก๊งไม่ได้สร้างวันเดียวนะ The game of fuck ตำนานประดับบนฟ้าบอกกับดวงดาวก่อนสายไป มีออมาจีมาแฝงมาแก๊งคนที่ยังรอทั้งหัวใจ We did it แต่ง again again ไม่ turn around และกลับไป ทั้งที่ยังยืนอยู่ในสงครามแต่เราไม่เคยกลัวอะไร Cause we are A T N อยู่ใน War City and ในเทนายังอยู่ตรงนี้ you wanna ride with me and I say oh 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 and I say oh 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 และเทพองค์นี้ยังอยู่ใน city มีแต่แก๊ง for life ทุกครั้งทุกครั้งจงอธิษฐานมันไม่มีวัน more life เอเทนา A T N เอเทนา A T N เอเทนา A T N
เป็น เพลงที่ฟังแล้วแบบจังหวะ
What city my city
สูตรเขียวเตียวเต่าเรียกกูอาเทนาพวกแกงปลายแถวพวกมึงโดนกูฆ่า
สนุกมากนะเพลงนี้ อ่าคนนี้น่าจะเป็นบุ๊กนะที่ร้อง
อุ้มหายอุ้มหายเรียกว่าฆ่าตัดตอนพวกมึงอ่อนทั้งหมดกูก็ฆ่าตะกอนวันนี้มึงซวยซวยซวยพรุ่งนี้กูรวยรวยรวยใครอยากมีมวยมวยมวยมึงเหลือแต่อืมไม่พูดดีกว่าครับสุด
ร่วม feat กับไนซีเน็ก ว้าว
จะสร้างตำนานประดับบนฟ้าบอกกับดวงดาวก่อนสายไป
หล่อ
มีออมาจีมาแฟนมาแก๊งคนที่ยังรอทั้งหัวใจ We did it แต่ง again again ไม่ turn around และกลับไป ทั้ง ที่ยังยืนอยู่ในสงครามแต่เราไม่เคยกลัวอะไร Cause we are A T N อยู่ใน War City and A T N ยังอยู่ตรงนี้ you wanna ride with me and I say oh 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 and I say oh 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 และเทพองค์นี้ยังอยู่ใน city มีแต่แก๊ง for life ทุกครั้งทุกครั้งจงอธิษฐานมันไม่มีวัน more life เอเทนา A T N เอเทนา A T N เอเทนา A T N What city my city Cause we are A T N อยู่ใน War City and A T N ยังอยู่ตรงนี้ you wanna ride with me and I say oh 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 and I say oh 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 และเทพองค์นี้ยังอยู่ใน city มีแต่แก๊ง for life ทุกครั้งทุกครั้งจงอธิษฐานมันไม่มีวัน more life เอเทนา A T N เอเทนา A T N เอเทนา A T N What city
อ่าครับผมโดยรวมเพลงนี้นะต้องบอกเลยว่าลงตัวมากๆทั้งเนื้อหาเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ที่ทำออกมาได้แบบสวยมากนะ เอ็ม วี ครับผมแล้วก็ในช่วงของท่อนของบุ๊กเนี่ยที่มาร้องในช่วงของแรปเนี่ยก็ทำให้เพลงดูมันมีมิติมากขึ้นนะผมในช่วงของ part melody ที่ NICECNX เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วในท่อนร้องนะครับผมแล้วก็มันมีบุ๊กเข้ามาด้วยก็ถือว่าลงตัวนะเพลงนี้ก็ feel แบบชิลๆจังหวะ beat สนุกสนุกโจ๊ะๆหน่อยนะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนที่แนะนำเพลงดีๆเพลงนี้มาให้เราฟังกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยว่าจะมีเพลงใหม่ๆของแก๊งไหนเข้ามาก็แนะนำใต้คลิปได้ครับสวัสดีครับ